เชื้อเห็ดของเราที่ซื้อมาไว้ 500 ก้อน เชื้อกำลังเดินเนาะ รอให้เชื้อมันเดินเต็มถุง นี่เชื้อมันสีขาวๆ ท่านผู้ชม รอให้มันเดินเต็มถุง แล้วก็เปิดปาก แล้วก็รดน้ำ เห็ดก็จะเริ่มออกมา อันนี้คือ 500 ก้อน เป็นเงินก็ 4,000 บาท ก้อนละ 8 บาท เขาแถมอยู่ 20 ก้อน เร็วเร็วเร็ว มาเทื่อละห้าเทื่อละหกโลด ขนลงมา ขนลงมา สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนสายๆ หลังจากที่เฮ็ดฟาร์มเห็ดแล้วเนาะ โรงเห็ดแล้ว ก็สิย้ายเข้าพุ้นละ เอามาไว้ประมาณ 4-5 มื้อแล้วบ่ 5 มื้อ 6 มื้อแล้ว ซื้อก้อนเห็ดมา ก้อนละ 8 บาท พี่น้อง เขาเจ้าขาย ก้อนละ 8 บาท เขาเจ้าก็สิไปหมักเฟืองเนาะ หมักฟางข้าว ก็สิมาผสมเชื้อ มานึ่ง แล้วก็ไปอบเนาะ อันนี้อยู่ในขั้นตอนการอบไว้ นี่ เขาอันอบไว้ให้เชื้อมันเดินเนี่ย มันเริ่มขาวๆนี่พี่น้อง เชื้อเห็ดมันกำลังเดิน เอิ้นว่าสปอร์เห็ดเนาะ พอมันเดินเต็มถุงแล้วมันก็พร้อมเปิดฝา แล้วก็เปิดฝาจุกนี่ออก เปิดฝาจุกนี่ออกนี่ แล้วก็หดน้ำ แล้วก็เห็ดก็เริ่มสิออก เขาเจ้าว่าคันเอาหัวจุกออกนี่ดอกมันสิใหญ่ว่าซั่น เอาหัวจุกนี่ แต่บางคนเขาเจ้าว่ามันสิเบิดไวเห็ดน่ะ นี่ เชื้อมันกำลังเดิน บางก้อนมันเน่าเด้ มันก้อนดำๆน่ะ ถ้าก้อนได้ดำๆน่ะมันสิเน่า บางก้อนก็ที่มันอันนี้ก็เชื้อมันตายมันก็เสียเนาะ อันนี้ 500 ก้อนนะจ๊ะ
สบายดีพี่น้อง
เข็นไปไว้อยู่สวน
ลงมาหลังถามแล้ว
ปีนี้ปลูกหลายกว่าเก่า
เล่นบ่จักให้เต็มโพด
โอ้ย อันสวนนี่ก็หกหก คอมันน่ะเก็บไว้เด้อ ขนเข้า
โอ้ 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 โอ้
นั่นเด้ ตกไปแล้ว
ใส่เต็ม
เดี๋ยวเชื้อมันก็ตายพอดี ตากแดดก็บ่ได้เด้ ถืกแดดก็บ่ได้ เพราะเชื้อมันบ่ทันเดิน เข้าไป เบิดหรือว่าสองฝั่งเนี่ย แต่ว่าเนี่ยก็ยังบ่ทันได้พร้อมหดพี่น้อง เพราะเชื้อมันบ่ทันเดิน รอเชื้อมันเดินเต็มถุง อุ๊ย ตัวนี้บ่แม่นมันสิเน่าติ ถ้าก้อนใดที่มันเปียกๆน่ะ มันหนักๆน่ะ มันเน่าเด้ ก้อนใดที่มันดำๆน่ะมันสิเน่า เขาเจ้าว่า บ่แน่พี่น้องอาจสิส่งคนไปเรียนทำเห็ด ต่อไปบ่ต้องซื้อมาเฮ็ดเองเนาะ เดี๋ยวสิจ้างไปเรียนอยู่ เขาเจ้าก็มีสอนอยู่ นี่แหละเจ้านี่นะ สอนวิธีการเฮ็ด วิธีการหมัก การใส่เชื้อ แต่ว่าต้องจ้างเรียนเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นต่อไปเฮาก็ซื้อแต่เชื้อเห็ดมาแล้วก็เฮ็ดเอง เพราะว่าฟางข้าวเฮามีอยู่แล้ว เฮ็ดนาอยู่แล้วเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นเฮาก็มีอาชีพพร้อมเนาะ เฮ็ดขาย เห็ดก็ขาย เชื้อเห็ด ก้อนเห็ดก็ขาย นี่ เขาขายก้อนละ 8 บาท เขาเจ้าอะก็บ่ยากเด้ แต่มันก็หลายขั้นตอนอยู่ เลี้ยงดีๆ เดี๋ยวมัน ถ้าว่ายัดบ่แน่นเห็ดก็เบิดไว ออกแป๊บเดียวเบิดแล้ว ใส่เชื้อเห็ดหน่อยก็บ่ได้อีกเด้ เห็ดมันสิเบิด 500 ก้อนก็คือจั่งว่าหลายเด้ แต่ว่าแท้จริงนะมันบ่ได้หลายเด้พี่น้อง 500 ก้อนพอมาเลี้ยงแล้วได้น้อยเดียว เห็ดนี่ก็ปลูกมา 3 ปีแล้วเนาะ ปีนี้ปีที่ 3 แล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้มีแต่ดอกพันธุ์ดำ บ่มีพันธุ์ขาว เขาเจ้าว่าดอกพันธุ์ดำนี่มันสิแซ่บกว่า มันหนา ดอกใหญ่ ดอกขาวนะเขาเจ้าบ่ค่อยนิยม ซุมื้อนี้เขาก็ขายแพงอยู่เด้พี่น้อง กิโลละ 60 บาท ครึ่งโลก็ 30 แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยปลูกแต่หัวปีนี่ออกดอกหลาย มันอยู่ในช่วงอากาศเย็นหรือจั่งใดก็บ่รู้ แต่ว่าปลูกช่วงปลายปีอะบ่ค่อยออกหลายเด้ เก็บรอบสองรอบก็เบิดบ่คุ้ม ปีที่แล้วนี่ก็สั่งมาสองรอบ ต้นปีนะมันออกดีอยู่ พอสั่งมาปลายปีพอเก็บแค่รอบเดียวสองรอบเบิด บ่คุ้ม แต่มันก็ขึ้นกับหลายอย่างเนาะ บางคนก็ว่าขึ้นกับเขาใส่เชื้อเห็ดหน่อย มันก็ออกหน่อยพะนะ แต่ว่าอันนี้เจ้าใหม่เด้ ปีที่แล้วเนี่ยเอาอีกเจ้าหนึ่ง ก็บ่ได้หวังขายเด้พี่น้อง หลักๆก็คือกิน เพราะว่าครอบครัวก็เป็นครอบครัวใหญ่เนาะ ถ้าซื้อกินก็เบิดหลายพอสมควร อันนี้เฮาปลูกเอง อยากยามใดก็เก็บกินยามนั้น เก็บซุมื้อหั่นล่ะ แต่ว่ามันเก็บซุมื้อเด้พี่น้อง ถ้าเหลือกินก็ขาย นี่บ่แม่นมันอยากเน่าบ่แบบนี้
มันเรื่องเบิ่งเครื่องมันจะนั่น
บางก้อนน่ะหนักๆ บางก้อนน่ะเบา มันก็ขึ้นอยู่กับ บางคนเขาเจ้ายัดก้อน ยัดบ่แน่นนั่นนะ นี่คือแบบนี้นะ
เกิน เปียกเกินกัน เสียนั่นเลย โอเค จังบ่สั่นจังบ่เชื่อ
นี่ แต่ว่า 500 ก้อนบ่หลายเด้ พอเรียงแล้ว ข้างหนึ่งนี่ได้อยู่ 300 พุ้นเด้ สองข้างก็ 600 พุ้น แต่ว่าสิใส่ข้างละ 250 นี่ อันนี้ก็สิเป็นร้อยอะเด้ แต่ว่าปีนี้นะนี่ หลังคามุงด้วยผ้าเนาะ ผ้าตัง ผ้ากันฝนกันแดด แต่ว่าแต่ละปีสิเป็นผ้าไม้ ผ้าไม้ไผ่
นี่น้อย
อันนี้เป็นผ้าอันนี้ โอ้ย อันนี้ใส่ไม้ไผ่บ่ข้างล่าง
นี่เหี้ย
อันนี้ก็เฮ็ด
ไม้ไผ่ แนบเด้ มันบางลมตี
อันฝั่งน่ะใส่อยู่ซะ ฝั่ง
ใส่
ใส่ข้างนี้ข้างเดียว
ผ้ามันเป็นผ้าบาง อ่ะ เรียงเรียง
นี่ตัวนี้ก็มาเลี้ยงนี่
เนี่ยอย่าพาเอาเขาคุ้ง ค่อยยับเขาเรื่อยๆ มันจังสิบ่เจินเด้ เอาเขาคุ้งเสียเดียว เพราะว่าขึ้นสูงแล้วมันเจิน
ยื่นลงมา เร็ว ทำไปใส่แหละ
ไปขี้ ขี้แตก
ขนก้อนเห็ดจนขี้แตกขี้แตนที ขนก็บ่แล้ว
เดี๋ยวมาเกาะไว้ในปากมันบ่ เกาะไว้ในนี่นะ จากลง
ไม่จะพาเรียงไม่ถูกลาย
ขามันเก็บไปแล้วมันลุกอะไรได้ลุกอ่ะ นี่ได้แต่ลุก
ใส่หลายมันสิล้ม ตก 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 ตก
ไปหา ตก ไปเลี้ยง
ขนเข้าไป ขนเข้าไป
เอามา ตู้ออกมายังเดี๋ยวนี้
ตู้แล้วก็มาใส่ตัวนี้
เอาออกไป
ไปไปไป เอาไปเมี้ยนไป
อุ้ย
มาสอบไปเลี้ยงนี่ ให้สาม สี่ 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 ยังอยู่สี่
มาเอา มาเอาจ้อย นะจ้อย เดี๋ยวมาใส่มันเต็ม
เบิดเท่านี้ท่านผู้ชม 500 ก้อน
สี่เสย
แค่นี้ 500 ก้อนเนาะ ข้างละ 250 แต่ด้านนอกลมแฮงแฮง
เพราะมันฮ้อนเลย มันใจสิออกแล้ว
ฮ้อนเพราะ มันบ่เห็นบ่อนของซุ่มๆ บ่จัง
โอ้ เสร็จแล้ว
หมดแล้ว อันนี้คือ 500 ก้อนเนาะ ก็บ่หลายเด้อพี่น้อง
นี่บัดนี้ต้องเลี้ยงไก่
500 ก้อนได้แค่นี้ แต่ว่ารอให้เชื้อมันเดินเต็มถุงก่อนเนาะ จังสิค่อยเปิดปากแล้วก็รดน้ำ แล้วก็คือพร้อมเก็บ เพราะว่าเขาเจ้าอันยัดเชื้อเห็ดแล้วเขาเจ้าเอามาส่งโลดเนาะ แม่น เชื้อเห็ดยังบ่ทันได้เดิน เพราะว่าเขาเจ้าบ่มีหม่องเก็บ เรื่องของเรื่อง แต่ละปีน่ะคือเอามาน่ะคือพร้อมเก็บแล้ว
เนาะ แต่ก็เอามา เขาก็เปิดฝาคือเก็บเลย
อันนี้ยังบ่ทันได้เปิดฝา เดี๋ยวสิ
ฝาหนึ่งร้อยเอามา อยู่เถียงผู้แปลดู เออ เขารออยู่เถียงผู้
เออ เขารออยู่เถียง
เดี๋ยวไปห้ามไป
เอารถไปไว้ไป ไปเมื่อจัดการ
เอารถไปไว้
อันนี้คือ 500 ก้อนนะจ๊ะ
เถียงลุงบ่ เดี๋ยว
เอารถไปไว้เถียงลุงบ่
ไว้ใส่ก็ไว้ครับ ฝาออก สุกแล้ว
เชื้อมันกำลังเดินพี่น้องเนาะ อันนี้คือ 500 ก้อน
อันนี้อีหยังขาวๆ นี่
ข้างละ 250 แต่ว่าถ้าสิใส่มันเต็มอีหลีมันใส่ได้ 600 ก้อนเนาะ เอาขึ้นมาอีกพี่
เชื้อเห็ด
ใส่เบิดนี่เว้ย คันเอามาให้มันเต็มนี่ได้ฮอด 700 800 ก้อน เอามาข้างหลังอีกนี่ ข้างหลังอีก 200 ก้อนก็ได้ อันนี้เอาขึ้นข้างละ
ปาด ขัง
50 500 600 700 800 ก้อนได้อยู่เนาะ อันนี้ใส่ทั้งสองข้างนี่ แต่ว่าเชื้อมันกำลังเดิน รอให้เชื้อมันเดินเต็ม เต็มถุงจังสิเปิดปากแล้วก็รดน้ำเนาะ อันนี้ก็สิเอามาฟักไว้ซะก่อน รอให้เชื้อมันเดิน เดี๋ยวรอลุ้นพี่น้องว่าปีนี้นะ เห็ดสิออกหลายบ่ ออกหลายเท่าปีที่แล้วบ่เนาะ รอลุ้นกัน อันนี้เห็ดพันธุ์สีดำ มีแต่สีดำเบิดเด้ บ่มีสีขาวเนาะ เขาขายกิโลละ 60 บาท
แม่จะไปเกลือและไก่
ช่วง แต่ว่าถ้าผู้ใดปลูกตั้งแต่ต้นปีเนี่ยสิได้ขายดี คือช่วงนี้ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นหน้าปีเนี่ยมันบ่ได้เฮ็ดเด้ ช่วงนี้นะ มันเฮ็ด มันก็สิเป็นช่วงนี้เฮ็ดบ่ทันเนาะ เขาต้องเอาฟางข้าวนาปังเขาเจ้านะมาเฮ็ด มันจังสิได้ขายช่วงนี้ อันนี้ก็กว่าสิออกก็พุ้นละ อีกเดือน 2 เดือน ถ้าว่าเปิดปากแล้วมันบ่ได้ยาก เชื้อเห็ดก็ออกเนาะ เดี๋ยวเวลามันออกแล้วเก็บนำบ่ทัน เก็บซุมื้อพุ้นละ พี่น้องจ๋า ได้มาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ รอลุ้นต่อไปว่าเห็ดของเฮาปีนี้เนาะ ก็ถือว่าหลายอยู่เด้ 500 ก้อน ว่าสิออกหลายบ่ รอติดตามตอนต่อไป ท่านผู้ชม ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดี
500 ก้อน